เน สา สายัง โส
บัดนี้เจ้าพระคุณสมเด็จเมตตาออกมารับหลวงปู่ศิลา
ขนลุก
วันนี้ขนลุกมากโยม
เป็นภาพมหาปีติที่ยิ่งใหญ่
มหัศจรรย์
ครับ
เจ้าพระคุณสมเด็จถือว่าเป็นยอดแห่งพระสงฆ์
องค์สำคัญ
เจ้าพระคุณสมเด็จเป็นพระผู้เมตตา
คือ23พฤศจิกา
เดือน11พ้อกันเด้อ เดือน11
มาพ้อกันเดือน13นะ
เดือน13เด้อโยมเด้อ
23พฤศจิกา
เดือน11พ้อกันเด้อ เดือน11
มาพ้อกันเดือน13นะ
เดือน13เด้อโยมเด้อ
โอเคนะครับกราบพระเดชพระคุณหลวงปู่เสร็จแล้วถอยไปนั่งที่นะครับช่วงนี้พระเดชพระคุณหลวงปู่จะนั่งให้ศรัทธาญาติโยมได้ชมบารมีของพระเดชหลวงปู่นะครับ สักหน่อยครับปู่ยังท่านเขาครับเพิ่น ให้พี่น้องชื่นชมบารมีจักหน่อย
ถ่ายรูปเด้อ ผู้มีของ ได้ถวายหลวงปู่ วันนี้อิ่มบุญ เปิดช่องทางด้วยนะ เจ้าหน้าที่สห.
วันนี้ หลวงปู่กำลังนับเงิน กำลังนับเงินนะโยม เลิกงามยามดี ดีถีมงคล เจ้าพระคุณสมเด็จได้มาเยือนธรรมอุทยาน องค์ที่พูดเมื่อสักครู่นี้โยม ท่านเจ้าคุณพระญาณวชิรวงศ์ วัดเจตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหาร ท่านเจ้าคุณแจ็คแห่งวัดโพ องค์นี้ไม่ธรรมดาสร้างพญานาคตนใหญ่ที่สุดในประเทศไทยอยู่ที่อำเภอเทพสถิต ตอนนี้ที่อำเภอเทพสถิตที่ธรรมอุทยานเทพสถิตเนี่ย นะ เหลืออีกกี่ล้านนะ เหลืออีกอยู่ 20% ได้อัญเชิญรูปหล่อหลวงปู่ไปตั้งที่เทพสถิตแล้ว นะสูง 25 เมตร พญานาคองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยที่เทพสถิตนะโยมท่านใดผ่านไปที่เทพสถิตไปที่ธรรม ครับวันนี้ โยม ทุกท่านทุกคนวันนี้ บุญใหญ่ กุศลแรง นะ พระเดชพระคุณหลวงปู่จะได้เดินทางเข้าสู่กุฏิเรือนไทย แต่ว่าการต้อนรับเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาราชมงคลมุนี ในการนี้ ซึ่งกุฏิหลังนี้ กุฏิรับรองเจ้าพระคุณสมเด็จหลังนี้ นำโดย นะคุณวิษณุปราสาท นี่ ใครบอกว่าเสียนุพันพันล้าน นี่สร้างกุฏิถวาย พระเดชพระคุณหลวงปู่เป็นจำนวนเงิน25 ล้านสาธุกับเสียนุดังๆ วันนี้ท่านเจ้าคุณแจ็คจะเอาโยมขอเปิดทางให้ท่านเจ้าคุณ นะท่านเจ้าคุณพระ องค์ หรือว่าท่านเจ้าคุณแจ็ค ท่านเจ้าคุณ หลวงปู่พระมหาศิลา ในวันนี้ สาธุบุญกับหลวงปู่โยมสาธุดั
สาธุถวายพรให้หลวงปู่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
งๆ สาธุ
ขอให้หลวงปู่มีสุขภาพร่างกายแข็งแร
สาธ
ง อยู่เป็นร่มโพใบใหญ่ร่มไทรใบหนาเป็นกำลังใจให้ญาติโยมไปนา
ุ สาธุ
นๆ
อ้าวสาธุให้ทุกท่านเจริญรุ่งเรือง
สาธ
สุาธุส่งกำลังใจให้หลวงปู่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
สาธุ
สาธุบุญกับตัวเองที่ได้มาเห็นหลวงปู่วันนี้ดังๆ
สาธ
สาธุดังๆให้สตังค์เยอะ
ุ สาธุ
ๆวันนี้เจ้าพระคุณสมเด็จเมตตาออกมารับหลวงปู่ศิลา
ขนลุก
วันนี้ขนลุกมากโยม
เป็นภาพมหาปีติที่ยิ่งใหญ่
มหัศจรรย์
ครับ
เจ้าพระคุณสมเด็จถือว่าเป็นยอดแห่งพระสงฆ์
องค์สำคัญ
เจ้าพระคุณสมเด็จเป็นพระผู้เมตตา
เจ้าพระคุณสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี
เป็น
ทาง
สมเด็จ ที่มีวิชาอาคม
พูดง่ายๆว่าต่างประเทศถวายนามว่าสมเด็จธงชัยผู้ให้ชัยชนะ
เสร็จแล้วโยมนั่งอยู่กับที่นะ เราจะถวายเพลหลวงปู่นั่งประจำที่โยมไม่ต้องกลัวเดี๋ยวจะมีกล้องให้โยมได้ดู